ดีครับ วันนี้มา แข่งลดน้ำหนักกับออสอีกครั้งหนึ่งครับ วันพฤหัส ผมจะลดสี่โลออสลดสิบห้า นับหนึ่ง อันนี้สเกลเซอร์กับเอ่ออาวิจิน สีแดง
เอาวันนี้มีสามทีม
ปกติเล่นสามทีมกันอยู่แล้วมันเด็กไม่มาปกติเด็กมันจะมามาแจมแบบเป็นถ้าเกิดของมันไม่มีเล่นอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เอ๊ะทักทายหน่อยเอ๊ะ เดี๋ยวกดติดตามเขานะเขามีช่อง YouTube ด้วย
ไม่งั้นเปลืองน้ำไง ให้มันชุ่มชุ่มชื้นอยู่ข้างล่าง
พอดียืมประตูคนเดียวแล้วกบ ที่ยืนเซนเตอร์ อ๋อยืนแบ็กซ้ายเหมือนเดิมแล้วกันนะ นะให้หัวมันยืนแบ็กขวา
สวัสดี
Oddo Channel
ทุกคนครับ
เป็นเป็นช่องเกี่ยวกับอะไร
เตะบอลเนี่ย
เตะบอล
ออกกำลังกาย
ใช่ออกกำลังกาย
ตอนกินเหล้าถ่ายไหม
ไม่มีครับ ผมไม่กินเหล้า
โอโอเคครับ
<laughs>
ไม่กินเหล้าเขาแต่เขานาลี
พี่หมีพี่หมี ตามติดตามด้วยช่องน้องมันได้เจ็ดสิบกว่าแล้วพวกเรา
ครับฝากฝากติดตามช่องน้องด้วยครับ
ได้
ครับ
นี่พี่ตุ๊ก เดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปให้พี่ว่ามันอยู่ช่องไหน เพิ่มยอดให้มันเอ๊ะฝากติดตามด้วยช่องของออสอ่ะ สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เหี้ย พอ พอเหือมาแม่งแดดไอ้นี่พึบเลยยุงมาเพิ่มเหนือแล้วแม่ง
ตอนชั่วหน่อยขยับวันนี้เดี๋ยววัน วันเสาร์ขยับได้หน่อย ทันด้วยไอ้เหี้ย มิวเบาไปเปล่ามิว เออ น้องเนี่ย อืม มันวิ่งทางไม่เด็ด
มันเหมาะกับเรื่องนี้เพราะว่ารูปร่างมันได้แล้วเก็บบอลดี
เมื่อก่อนมันเป็นสิทธิ์ไอหมีอยู่
ก่อนมันเคยเล่นกับเราช่วงนั้นนะ แล้วมันเล่นหน้า
แต่เขาไม่เติมมันก็ขึ้นเด็ก มันก็แทนพี่
ตรงกลางเขาไม่เขาไม่ยอม ไม่เปิด ช่องให้ผมจ่ายเลยไปไม่ได้
นัดสองเปลี่ยนเป็นหลังสามไง
บอก เอาไม่นี่เราดูรู้ ดูเด็กกวนแก๊งเรา
โด่งกินไม่ได้เลยอ่ะลูกแบบโยนตัดหลังหลังเล่นหลังลายไม่ได้เลย
ขึ้นจะได้เทสเทสสนุกกว่าเดิม
ไม่ได้หรอกได้บอลมันแทงเลยอ่ะ ทิ้งตัวเลยอ่ะ
ถึงไอ้มิวเวลามันเลี้ยงบอลเนี่ยมันกระชากยังไม่พ้นผม
วันนี้ออนเล่นดีนะ เสียบอลน้อย
ขามันยาว
เดี๋ยวปีนี้ว่าจะหาสปอนเซอร์หน่อย เออว่าว่าก็เกิดเข่ากูดีขึ้นว่าจะหาสปอนเซอร์มาตัดเสื้อสีเหลืองใหม่ ชุด หาออสให้ออสเป็นสปอนเซอร์สักพันนิดนึง
ทีมชาติบราซิลเลยพี่
โหเกือบแล้ว
พี่ว่าจะเอาเหลือง ญี่ปุ่นนั่นทีเดียวเลย
ฟาดไข่สองห้าห้าได้
เออ
ตรงกลางอ่ะให้ตรงกลางนี่
เดี๋ยวฮะ
ว่ามันจะ
ขอสปอนเซอร์ตำรวจเด็ก
ไม่กล้าทิ้งทีแรก
เอาป้ามันเลียวกว่านี่เหรอ
สักพันหนึ่ง
มันใส่เข้าไปมันไม่รู้สึกเลยพี่
ไอออสสักพันหนึ่ง
โอเค
ใช่
ป้ามันจะเลียวกว่า
นะออสนะ
ผมชอบสุดแล้ว
นะ
ชุดแรกๆมันของเจแปน
เดี๋ยวรอดูว่าตัวเองโอเคไหม
มิซูโน่โอเคโฟนที่เป็นหนังยุโรป
ตัวตัวผมอะโอเคไหมรองเท้ามันรอเราอยู่แล้วแต่สภาพร่างกายผมไม่จะโอเคไหม
เออมันเป็นเป็นเป็นแบบเบต้า
ไอ้วุ้นซื้อรถด้วย
อ๋อฟ้าไม่มีแบบไม่มีลิ้นเหรอ
ราคาไม่เต็ม
แบบเนี้ย
เอ้าแล้วอ๋อแต่แต่มันก็เป็นจากสังเคราะห์อยู่ใช่ไหมอะ
ใช่ใช่
แต่ว่าตรงขอบมันขอบมันเป็นยางได้เลย
มาเมลมาอย่างจรวดเลยใช่ไหมหลบไม่ทันเลยใช่ไหม
ไม่ใช่เหมือนเตี้ยเหมือนเตี้ยมึงจะไปนี่มันก็กระโดดหลบดิ มันจะโดนตูดอยู่แล้ว
อะไร
จังหวะแรกไม่ให้เจ
โอ้โหทำไม
ไปไปพี่โก้สู้สู้ ให้สวย เออโหโต้กลับสวยงามมาก
นี่จะเจอยิงดีด้วย
ไม่ให้ไม่ให้หยุดก่อนหยุดก่อนไอ้สัตว์ ไม่รู้จะให้ตอนไหน
ออสกี่ทุ่มแล้วออส
ไปดิ ไปแต่ยัง
สองทุ่มสิบหก
สองทุ่มสิบหกเองอ่ะไอ้เหี้ยอีกตั้งหลายคอเลยว่ะ เอา ไอ้ฮวนมึงสองทุ่มสิบหกเอง
วันนี้เล่นเร็ว วันนี้ลง
เพิ่งเล่นสองเกมเอง
วันนี้ลงเร็ว
เออวันนี้เราสองเกมเหรอ
เออ
สามแล้วไม่เหรอ
สองไม่เหรอ
สองพี่
สองเหรอ
เออก็สองตีติดไง
อ๋อเดี๋ยวสนุกอยู่
วันนี้มันลงเร็วไงเวลามันจะเล่นได้เล่น
แล้วส่งชื่อมาเต็มเลย
ให้ใครวะ
เหี้ยไอ้เปาเถินรันด้วย
ไอ้เหี้ยเปาไปด้วยเลย
นี่ไม่ทันอีกไอ้เหี้ย ทันอีก
เพราะว่าแกไม่ได้โพสไม่ได้โพสในห้องทูนี่ แกไม่ได้โพสในห้องทูแกทำ เพื่อนเลยมีคนอื่นไม่ลงมีคนลงคนเดียว
ไอ้หมี มันมีน้องมึงอยู่คนหนึ่งวันวันงานพี่พี่แดงอะ ที่มันเล่นดีๆกลางๆ
อ๋อไม่ใช่ไอ้มานี่มานี่มันมาเป็นประตูไงมันไม่
หลายลูกแล้วเนี่ยหลายลูกแล้ว
กูจะชวนมันมาเนี่ย
ไม่ อ๋อ
มันมาเล่นกับเรากูหาประตูอยู่ เพื่อมันมันมาขยับประตูก็ได้หรือมันจะมาเล่นก็ได้
ดูจะยิงเลย
กลางมันเล่นดี
ไม่ได้หรอกไอ้
ใช่
มันมัน save เรื่องเงินด้วยอะไรเงี้ยเออมัน
อ๋อ
save เรื่อง
เฮ้ยประตูมันก็มาให้มันมาเล่นประตูดิ
ไม่ใช่
หมีมันต้องคุยกับมันเลยบอกบอกกูกูเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ว่าแต่บางทีอ่ะไอ้พวกพวกเนี้ยชวนมันไป
ไม่เห็นไม่เห็น